ร่วมชายคา เชื้อชาติไหนก็พี่น้อง ล้วนพวกพ้องคงเกี่ยวนานเนิ่นมา ทุกชีวิตมีสุขใจใต้ฟ้า ใต้บารมีจักรีวงศ์ และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ซื่อตรง บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพันหัวใจ ก็สุขแล้วบนแผ่นดินกว้างไกล แห่งรัตนโกสินทร์ เห็นโบกไม้โบกมือกันเยอะอันไหนชูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพอดีในหลวงเสด็จครับ ขอบพระคุณครับ พี่บอกว่าไม่หอมเหรอหอมหน่อย ขอบคุณครับพี่ครับ ในหลวงเสด็จแล้ว และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ซื่อตรง บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพันหัวใจลองไหมลองไหม ก็สุขแล้วบนแผ่นดินกว้างไกลแห่งรัตนโกสินทร์ ขอบคุณครับ อันนี้สายหมู่เล่นใบโพเลยครับ ขอบพระคุณครับ หอมด้วยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณวงดนตรีนะครับ อันนี้ดุริยางค์ตำรวจใช่ไหมครับ เออฝากเนื้อฝากตัวนะครับ เจอที่ไหนอย่าจับผมนะครับ <laughs> ผูกมิกไว้ก่อนครับ ให้แหวนมั่นเลย อุ๊ย อุ๊ย พอดีเลย ขอบพระคุณครับ เสียดายมีเมียซะแล้ว มีเมียแล้วไม่เป็นไร ขอบพระคุณครับ <laughs> เดี๋ยวนะ พอเมียเผลอเขาเจอไหวเหรอ พี่ดุนะน้องไหวเหรอ <laughs> ไหว อ่า ครับผม เพลงแล้วสอนรามไหมครับ ผมไม่ได้สอนรามครับ ผมสอนใกล้ๆ ผมสอน เอ แบค ข้าคือชายชาญชาติทหาร วิญญาณแห่งนักรบไทย ศึกนี้ หรือศึกไหน หัวใจ ไม่เคยหวั่นเกรง และความรักข้า ก็คือ ดวงใจเจ้าดวงนี้เอง ใครหา นมาข่มเหง ข้าเองจะหยุดมัน ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น หากรอดชีวิตกลับมาหากัน หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ ชีพพลีเพื่อแผ่นดิน ชีวาต้องมา มาลายยังขอ ต้องปกไว้ ด้วยสายโลหิตของเรา ดาวเรือง นั่นดาวเรืองใช่ไหมจ๊ะ ชมพูแจ๋นมาเชียว <laughs> โอ้ เสื้อสีชมพูนี่ต้องมาดูพี่ชมพูฟรุตตี้แน่ๆ ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ จบศึกข้านึกแต่ รักเจ้าเท่านั้น หากรอดชีวิตกลับมา หากัน หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ ชีพพลีนี้เพื่อแผ่นดิน ชีวาต้องมา มาลายยังขอ ป้องปกไว้ ด้วยสายโลหิตของเรา
ต้องกลับไปสวดมนต์ค่ะ วัดปากน้ำค่ะ
ยังสิ ยังไม่ได้ถามเลยปี สองห้าสามแปด มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ปีสองห้าสามแปดไปทอดกฐินที่ดงเค็งขอนแก่นค่ะ
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณ พี่บอกต้องรีบกลับไปสวดมนต์รถมารับแล้วครับ โชคดีครับ ขอให้บุญกุศลรักษาครับ ผม อุ๊ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่